ผู้ใดบ่ทันได้ลองนะคะ หามาลองได้เลยเนาะค่ะ แจ่วฮ้อนท่าขอนยางค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันกับแม่วะสะใภ้อินเดีย In USA อีกแล้วนะคะ มื้อนี้เป็นจั่งใดค่ะ บรรยากาศหลังบ้านแม่วะ สวยงามบ่ค่ะ เย็นสบายจ่อยๆ ดีค่ะ แล้วอากาศแบบนี้นะคะ แม่วะก็เลยสิพามาเฮ็ดแจ่วฮ้อนกินค่ะ พอดีว่าแม่วะก็ได้แจ่วฮ้อนมาจากแม่ค้าออนไลน์ที่ขายอยู่ตามเฟซบุ๊กอยู่ในอเมริกาเนี่ยนะคะ นั่นก็คือแจ่วฮ้อนท่าขอนยางค่ะ แจ่วฮ้อนจากมหาสารคาม บ้านใกล้เรือนเคียง บ้านเกิดแม่วะนะคะ เฮาก็มาเฮ็ดกันเลยนะคะ นี่ตอนนี้แม่วะก็ต้มน้ำไว้แล้ว เดี๋ยว อันนี้แม่วะได้มาเป็นรสเนื้อเนาะค่ะ เบิ่งก่อนว่ามีหยังมีข้างในแหน่ อันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำซุปเนาะค่ะ แบบนี้มันก็สะดวกดีเนาะค่ะ สำหรับคนอยู่ต่างบ้านต่างเมือง ที่แบบหาเครื่องปรุงยากๆ ในต่างประเทศเนาะค่ะ นี่แม่วะก็ใส่หม้อกระทะ เอ้ย ใส่หม้อ Instant Pot นี่แหละค่ะ ต้มสุกง่ายดี โอเค เดี๋ยวปิดฝาจักหน่อยก่อน ให้มันเดือด ตอนนี้น้ำก็เดือดฟดๆ แล้วเนาะค่ะ หอมคัก อู้ เห็นปะ เห็นปะ เดือดฟดๆ เลย ว่าสิเอาผักลงไปก่อนนะคะ ก่อนเอาผักลง ขอซิมความเข้มข้นของน้ำก่อน แม่วะใส่น้ำ 1 ลิตรเนาะค่ะ ต่อน้ำซุปถุงหนึ่งเนาะค่ะ โอ้ แซ่บถึงเครื่องแกงอีหลีค่ะ เดี๋ยว นี่ ผักแม่วะก็สิมีบ่หลายอย่างดอกค่ะ หาได้ส่ำใดแม่วะก็เอาส่ำนั้นเนาะค่ะ ก็มีกะหล่ำปลี ผักกาดขาวเนี่ยค่ะ กับใบผักขม สปินัช เห็ดนะคะ แล้วก็เขาเอิ้นอิหยังนี่ โหระพา แล้วก็ต้นหอมค่ะ เอาผักลงก่อน ให้มัน
I want to do the soccer ball.
Okay, I'm ready.
ยังไม่ ready ยังไม่ต้องคลิกมาตรงนี้ โอเค แล้วก็ผักโหระพาค่ะ หอมๆ เดี๋ยวคนให้ทั่วก่อน เดี๋ยวปิดก่อน เดี๋ยวรอให้มันเดือดแป๊บหนึ่งอีกก่อนนะคะ แล้วแม่วาก็สิเอาเนื้อสัตว์ใส่ลงไปค่ะ ระหว่างที่รอน้ำซุปเดือดนะคะ แม่วาก็สิเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วไปพลางๆ ก่อนค่ะ โอ้ อยู่ฝั่งนี้ ก็สิมีเด็กน้อยให้ความสนใจนะคะ <laughs> มาอยู่ใกล้ๆ แม่ <laughs> หอมแจ่ว ในซองเขาบอกว่าให้ใส่น้ำ 5 ช้อนโต๊ะเนาะค่ะ เราก็สิเอาน้ำจากน้ำซุปนี่แหละค่ะ โอเค ว้าว อันนี้เนาะ ลูกจ๋า นั่งดีๆ ลูก It's hot. I don't want you to get hurt. Please.
I just going to look.
You can take a look. ขออภัยคนข้างหลัง <laughs> ขาดแม่บ่ได้ เด็กน้อยขาดแม่บ่ได้ มีรสเค็มแล้วก็รสส้มของบักขามเนาะค่ะ แซ่บอยู่ เดี๋ยว เบิ่งหน้าตา สวยงาม โอ้ ลม รู้สึกว่ามันสิเดือดแล้ว เดี๋ยวแม่ว่าสิเอาเนื้อสัตว์ลงไปก่อน
Mommy, look.
จ้าลูก
Look, Mommy.
ฮะ
Look.
จ้า
Look.
เออ นอนแบบนั้นแหละ
Like a sleeping Beauty?
Yep.
Yeah. I can just tell you, right here. Wait. Look at my Naughty.
นี่ก็สิมีหมู อายา please yeah ก็สิมีหมู มีกุ้ง ก็สิมีหมู มีกุ้ง แล้วก็มีปลาหมึกเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่วะสิเอาหมูลงไปก่อน
Ooh.
โอ้ น่ากิน
That's my favorite.
อ๋อเหรอลูก หนูชอบ หนูจะกินกับมามี่ด้วยไหมอะ
Yeah.
กินด้วยเหรอ
Yeah.
หนูกินเผ็ดได้ใช่ไหม
Yeah.
โอ้ เอาหมูลงไปเลยค่ะ
I like that.
หนูชอบเหรอ
Yeah.
อันนี้หมูเป็นแบบสไลด์บางๆ เนาะค่ะ แล้วมันก็สิสุกเร็วอยู่ ขอชิมก่อน หมูนุ่มๆ แซ่บอีหลีค่ะ โอ้ คือ อ่ะ เอาปลาหมึก เอาหยังลงไป แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้ หลายสิ่งหลายอย่างแท้เนาะ ลืมใส่เห็ด เดี๋ยวใส่เห็ดลงไปก่อน จุ๊บ แม่ว่ามักกินเห็ด ก็ใบนี่ โอเค สวยงาม สวยงาม โอ้ย เต็มหม้อค่ะ กินอยู่ผู้เดียว <laughs> มาเด้อ มากินนำกัน จิ้มน้ำจิ้มจ้ะ แม่ว่าลืมความหนาวเลยค่ะ แซ่บปะขนาดนี้ แม่ว่าบ่แน่ใจเนาะค่ะว่า แม่ว่าซื้อมาจักบาท จากแม่ค้าออนไลน์ แต่ว่าแม่ว่าแนะนำเลย หนาวๆ แบบนี้ กินแจ่วฮ้อนนี่คือแบบ อ๋อ คือจั่งได้ขึ้นสวรรค์เลยล่ะค่ะ เลิศอีหลีค่ะ ของโอท็อปบ้านเฮา อู้ เผ็ดแน่น่ะ ผู้ใดบ่ทันได้ลองนะคะ หามาลองได้เลยเนาะค่ะ แจ่วฮ้อนท่าขอนยางค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ เหมาะสำหรับช่วงหน้าหนาวแบบนี้อีหลีค่ะ ขนาดกินส่ำนี้แม่ว่าก็ลืมความหนาวไปเลย ครับ ปลาหมึกข่อยหดหมดแล้ว สุดยอด ต้มน้ำลิตรหนึ่ง แล้วก็เทส่วนผสมลงไป แล้วก็เอาใส่ผักใส่เนื้อ แค่นั้นนะคะ กินได้แล้ว เหมาะสำหรับแม่บ้านยุคใหม่อีหลีค่ะ หรือแม้แต่แม่บ้านที่อยู่ต่างแดนเนาะค่ะ สะดวกอีหลีค่ะ แม่วาก็ขอแนะนำเลยเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้เสียอย่างเดียวคือว่าบ่มีหมู่กินนำค่ะ ถ้ามีหมู่กินนำนะคะ แฮ่งสิแซ่บเนาะค่ะ แล้วได้กินแบบนี้ก็เฮ็ดให้หายคิดฮอดบ้านได้คือกันเนาะค่ะ ขอฝากไว้เนาะค่ะ ผู้ใดบ่ทันมีก็หาซื้อไว้มาติดบ้านเนาะค่ะ ว่าสิกินคนเดียวหรือกินกับหมู่คนไทยนำกันเนาะค่ะ รับรองความแซ่บได้เลยค่ะ ถ้าไผอยู่ต่างประเทศก็หาซื้อตามกับแม่ค้าออนไลน์ในเฟซบุ๊กตามประเทศนั้นๆ เนาะค่ะ แต่ว่าผู้ใดอยู่เมืองไทยกะ แม่วาก็คงคิดว่าสิหาซื้อได้ง่ายกว่าอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะ มื้อนี้แม่วาก็ขอตัวไปแล้วเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย